สวัสดีครับ สุขุมอสังหาพามาชมบ้านเดี่ยวรีโนเวทอีกหนึ่งหลังนะครับ หมู่บ้านชัยพฤกษ์หนึ่งนะครับ ถนนคุ้มเกล้า ภายในจะเป็นยังไง เดี๋ยวไปชมกันเลยครับ เป็นบ้านเดี่ยว สอง ชั้นนะครับ รีโนเวททั้งหลังเลย หมู่บ้านชัยพฤกษ์หนึ่งถนนคุ้มเกล้า เนื้อที่ตัวบ้านนะครับ หกสิบห้า ตารางวา มี สี่ ห้องนอน สอง ห้องน้ำนะครับ ด้านหน้าต่อเติมหลังคาที่จอดรถไว้ให้เรียบร้อยแล้ว พื้นปูกระเบื้องให้เรียบร้อยแล้ว สวยงามนะครับ จอดรถในบ้านได้ สองถึงสาม คัน ด้านข้างซ้ายขวามีพื้นที่เหลือไว้ใช้สอยได้นะครับ ทำสวนหย่อมได้ มีเป็นพื้นดินบางส่วนแล้วก็ ปูกระเบื้องบางส่วนนะครับ ถึง ท้ายบ้านนะครับ ถ้าใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมขอข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ผมดูแลจัดการขายบ้านหลังนี้อยู่นะครับ หรือจะปรึกษาเรื่องสินเชื่อก่อนก็ได้นะครับ ผมดูแลจัดการยื่นสินเชื่อให้ฟรีนะครับ ยื่นได้ทุกธนาคารเลย ฝั่งนี้นะครับก็จะเป็นพื้นที่ ไว้ใช้สอยเพิ่มเติมได้นะครับ ปลูกสวนหย่อมทำสวนหย่อมได้ แล้วก็มี พื้นปูกระเบื้องถึง ด้านท้ายเช่นกันนะครับ ด้านท้ายตรงนี้ต่อเติมเป็นห้องนอนเพิ่มขึ้นมานะครับ อีกหนึ่งห้อง โดยรวมหลังนี้มีห้องนอนสี่ห้องนะครับ แล้วก็ห้องน้ำสองห้อง ไปชมภายในบ้านกันต่อนะครับ เข้ามาถึงส่วนของโถงชั้นล่างก็จะเป็น พื้นเป็นแกรนิโต้แผ่นใหญ่นะครับ หกสิบคูณหกสิบ สีอ่อนๆ ขาวนวลๆนะครับ ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบเล่นระดับไว้หนึ่งจุดนะครับ เป็น เล่นระดับทรงกลม แล้วก็ ระดับไฟประดับไว้หนึ่งจุดนะครับ ด้านซ้ายเข้าประตูมาด้านซ้ายตรงนี้ สามารถกั้นเพิ่มได้เป็นอีกหนึ่งห้องนะครับ เป็นห้าห้องได้นะครับ กั้นผนังฝั่งหนึ่ง อ่าโอเค ฝ้าโดยรวมชั้นล่างเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับ แล้วก็เล่นระดับ ไปดูห้องน้ำกันหน่อยนะครับอยู่ด้านนี้เลย อันนี้เป็นห้องน้ำชั้นล่าง ก็ปรับปรุงให้ทั้งห้องนะครับบุผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์ก๊อกน้ำฝักบัว เปลี่ยนให้ทั้งหมดเลยนะครับ หลังนี้การเดินทางสะดวกนะครับ อยู่ถนนคุ้มเกล้าถนนคุ้มเกล้าเนี่ย ตอน ตอนนี้เป็นถนนสี่เลนแล้วนะครับถนนคุ้มเกล้านี่จะเชื่อมระหว่างถนนสุวินทวงศ์กับถนนเจ้าคุณทหารนะครับ ก็จากถนนสุวินทวงศ์เข้ามาตัวบ้านเนี่ยประมาณสามกิโลนะครับ ออกไป ถนนเจ้าคุณทหารออกไป ขึ้นด่วนมอเตอร์เวย์ได้ไปสนามบินสุวรรณภูมิก็สะดวกนะครับ จากตัวบ้านเนี่ยไปตลาดมีน สิบเอ็ดกิโลนะครับเดินทางแป๊บเดียวครับสิบห้านาทีถึง ตรงนี้เป็นประตูนะครับออกไปลานซักล้างด้านข้าง ก็จะเป็นพื้นที่ด้านข้างนะครับเดินออกไปหน้าบ้านได้ กลับเข้าไปดูภายในตัวบ้านกันครับ ตรงส่วนนี้จะเป็นห้องครัว แถมเตาแก๊สให้นะครับเตาแก๊สสองหัวพร้อมเครื่องดูดควัน แล้วก็ซิงค์สแตนเลสนะครับ ตรงนี้จะเป็นเคาน์เตอร์บาร์ขนาดใหญ่เลย ทำกับข้าวเสร็จก็วางตรงนี้ได้นะครับ เดี๋ยวผมให้ดูห้องโถงหน่อยนะครับจากภายในบ้านออกไปหน้าบ้าน นี่จะเป็นมุมนี้เลยนะครับ เราไปต่อกันที่ ห้องนอนชั้นล่างนะครับที่ทางทีมงานต่อเติมเพิ่มขึ้นมานะครับนี่ห้องกว้างมากนะครับห้องนี้ ฝ้าเป็นฝ้าฉาบเรียบนะครับเล่นระดับไว้ ยาวมาถึงนี่เลยนะครับ พื้นเป็นแกรนิโต้ สีเดียวกับห้องโถงข้างใน แล้วก็จะมีประตูออกไปด้านข้างตรงนี้นะครับประตูเป็นบานสไลด์กระจก ก็สามารถเดินออกไปหน้าบ้านได้นะครับมีประตูทางเข้าสองจุดนะครับ เข้าทางตัวบ้านหลักก็ได้เข้าทาง ด้านข้างด้านนอกบ้านก็ได้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวตามผมไปชม ชั้นสองกันต่อนะครับ มาต่อกันที่ชั้นสองนะครับ ชั้นสองก็จะประกอบด้วยสามห้องนอนหนึ่งห้องน้ำ ขึ้นบันไดมาเลี้ยวขวาจะเป็นห้อง Master Room นะครับ Master Room ห้องนี้อยู่ ด้านหน้าของตัวบ้านนะครับ พื้นชั้นบนเป็นแกรนิโต้ลายไม้นะครับขนาดหกสิบคูณหกสิบเซนนะครับ ผ้าเป็นผ้าฉับเรียบชั้นบน ก็จะมีประตูออกไปเทอเรสด้านหน้านะครับ ท่านใดสนใจสอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า นะครับ สุขุมอสังหา หรือต้องการดูบ้านหลังอื่นเพิ่มเติมนะครับ เชิญเลือกได้ที่เว็บไซต์ส่วนตัวผมได้เลย ดับเบิลยู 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 ดอท homesiam ดอท เน็ต ดูหลังนี้แล้วชอบนะครับ ก็แคปรูปส่งไลน์สะดวกสุด ไอ ดี Line at home สี่ at sign home บ้าน แล้วก็เลขสี่นะครับ ไอ ดี จำง่ายมากนะครับ at home สี่ อันนี้จะเป็นห้องน้ำชั้นสองนะครับ ก็ปรับปรุงให้ทั้งห้องเช่นเดียวกัน ปูผนังปูพื้นเปลี่ยนสุขภัณฑ์ก๊อกน้ำฝักบัวเปลี่ยนทั้งหมดนะครับ ห้องน้ำชั้นสองมีประตูทางเข้าสองบานนะครับ เข้าจากทางโถงบันไดได้หนึ่งช่องทาง แล้วก็เข้าจากทางห้องนอนใหญ่ได้อีกหนึ่งช่องทางนะครับ ไปดูต่อห้องนอนที่สาม ห้องนอนที่สามเนี่ยจะอยู่โซนด้านหลังนะครับ เป็นห้องนี้ ต่อด้วยห้องที่สี่ สามกับสี่นี่อยู่ติดกันนะครับ อยู่โซนด้านหลัง อ่าต่อด้วย ให้ชมโถงบันไดนิดนึงนะครับ โถงบันไดชั้นสอง นี้เลย โอเค ท่านใดสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมได้นะครับ สุขุมอสังหา ศูนย์ เก้า ห้า เก้า ศูนย์ สอง สอง สี่ เจ็ด เก้า สำหรับรีวิวบ้านหลังนี้ก็ขอจบรายงานเพียงเท่านี้นะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ แล้วก็อย่าลืมกด Subscribe กดกระดิ่งช่องของผมไว้นะครับ ผมจะมีรีวิวบ้านคอนโดที่ดินอัปเดตให้ชมเป็นประจำเลย สำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ